สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ก็ยามแลงเนาะจ้ามื้อนี้เราก็อยู่กันที่คอกควายของพ่อมวลจ้าพ่อมวลเราก็เลี้ยงควายอยู่บ้านกุดน้ำใสจ้า ตอนนี้ก็ควายหลายๆตัวเนาะพ่อเนาะ
หลาย18ตัวทั้งน้อยทั้งใหญ่
ตอนนี้มี18ตัวจ้ามื้อนี้เราก็ มาฟังแนวความคิดของพ่อแล้วเนาะจ้าว่าการเลี้ยงควายมือใหม่ อันดับแรกๆนี่เราต้องเฮ็ดจังไดเนี่ยเราต้องมีแบบใดแนวสิแม่พี่น้องเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าที่อยากเลี้ยงควายแต่ว่ายังขาดความรู้ยังขาดความเข้าใจจังซี่แม่จ้ามื้อนี้เฮาก็สิมา ให้พ่อเราตอบให้ฟังจ้าว่า เป็นจังไดแน่จังซี่แม่จ้าเฮาต้องเตรียมอีหยังแน่จังซี่แม่พ่อจ้าเริ่มต้นเนี่ย พ่อเลี้ยงควายจักโตจ้า
ตัวเดียวกับงัว15ตัว
จ้า
ไว้ขุนเอามาเลี้ยงน้ำงัว
เป็นควายกลุ่มเนาะพ่อเนาะ
ไว้กลุ่ม
จ้ะเริ่มต้นการเลี้ยงควายของพ่อเนี่ย คือพ่อมีใจฮักบ่
ฮัก
จ้ะ
ฮักแล้วก็มันดูแลของมันเวลามันสิเจ็บสิป่วยเขาก็ต้องเบิ่งถ้าเหงาแน่เขาก็ไปบายคำเบิ่งหู
จ้ะ
ถ้าหูเย็นก็โทรหมอมาฉีดยา
จ้ะ
ถ้าเขาบ่มีความสามารถรักษามันน่ะเขาไม่เขาก็บ่กล้ารักษาดอกเขาโทรหมอเอา
จ้ะ การเริ่มต้นของพ่อในการเลี้ยงควายแรกๆเนี่ยก็คือเป็นควายบ้านๆเนาะ
เออควายบ้าน
เป็นควายไทย
ควายไทย
จ้ะเป็นควายไทยพื้นเมืองเป็นควายบ้านๆธรรมดาจ้ะบ่ได้เป็นควายสายประกวดสายหยังควายหยังดอกจ้ะ
บ่มีควายประกวดควายโบราณเขา
เป็นควายโบราณของเฮาเนาะ
เออควายโบราณสารุ่นเนี่ยบ่ทันควายงามคือเพิ่น
จ้ะ จ้ะ
เขาก็พออยู่ได้
จ้ะ
ใช้หนี้ใช้สินได้
พอเริ่มต้นการเลี้ยงควายแล้วอันดับแรกเราต้องมีคอกแม่นบ่
แม่นมีคอก
คอกเราก็ต้องแน่นหนาถาวรเนาะพ่อเนาะ
แน่นหนาหน้าฝนเขาก็ซื้อด่างมากางให้มัน
จ้ะ
แต่ว่าปกติยากันยุงเนี่ยบ่เป็นตาใช้ใช้แล้วมันไอ
ควายไอติพ่อ
ยามฝนน่ะเออหน้าฝนว่ามันมียุงมีหยังเขาฉีดยากันยุงน่ะบ่ดี
จ้ะ
ถ้าเป็นใบก้อนฮอดตาย ใบก้อนห้ามซะเลยอย่าไปฉีดในคอกซะเลย
จ้ะ
เป็นแม่ม้านก็ออกมากระแท่ง บ่แท่งก็บ่สมบูรณ์
จ้ะ
โตมันยัง
ใบก้อนมันจะเป็นยาฉีดกันยุงหรือไล่ยุงสิเนาะ
ขายุงมันฮอดขาฮอดสัตว์
จ้ะ โอ้
แล้วบ่จำเป็นยาเอามาใกล้มันเลย
จ้ะ
เฮาถึงว่าบ่มีหยังเฮาก็ดังไฟเอา
จ้ะ
โบราณเฮาดังไฟเฮ็ด
อันที่สองก็เป็นการเตรียมคอกให้ควายเนาะพ่อเนาะ
เตรียมคอก
จ้ะ อันต่อไปอันที่สามเนี่ย ก็คือหยังพ่อเริ่มต้นหนึ่งด้วยความฮักสองด้วยการมีคอกอันที่สามเนี่ย
เฮาก็ต้องดูแลมันแล้วก็เบิ่งการอยู่การกินของมัน
จ้ะ
คุมพื้นฐานหญ้า ควายเรามันสิกินหญ้าดีบ่บ่ดีก็โทรหมอมาฉีดยาบำรุง
จ้ะ
มันก็ดีขึ้น มันก็กินยากินหยังก็อ้วนมาสมบูรณ์ให้เรา
จ้ะ จั่งของพ่อเริ่มแรกนี่พ่อมีการปลูกหญ้าปลูกหยังบ่
บ่ปลูกเลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงโบราณเลี้ยงทำเลหน้าฝนก็ขึ้นภู
จ้ะ อืม
หน้าแล้งก็เลี้ยงน้ำนาเราจั่งซี้ล่ะเนี่ย
จ้ะ
ก็ค่อยเป็นค่อยไปก็พออยู่ได้
อืมให้ว่ากินตามธรรมชาติที่มีอยู่
ตามธรรมชาติเรา
จ้ะ
แต่ว่าเราอย่าขาดผลดูแลว่ามันไข้มันป่วย
จ้ะ
ปัจจัยสำคัญล่ะอันเลี้ยงไข่นะ
จ้ะ
ควายนี่ถ้าเหงามาแน่แม่นโลดดิ เราบายเบิ่งหูเย็นจ้อยแล้วฟ้าวโทรหมอ
อืม
ถ้าสิมาโอ้ยมันสิเซาดอกบ่เซาคันเราบ่ฉีดยา
จ้ะ
นี่พื้นฐานน่ะเลี้ยงควาย
จ้ะ
เราดูแลตัวนี้ได้ก็อยู่ตลอด
จ้ะ
แล้วพ่อแต่ละ ฤดูกาลจั่งซี้ ความยากง่ายมันต่างกันบ่
หน้าฝนง่ายกว่าหน้าแล้งคือง่ายอย่างที่เอาขึ้นไปภูแล้วมันก็กินไปเรื่อยๆเราก็บ่ได้แล่นลัดหน้าลัดหลัง
อืม
มันสิสบายพอ5 โมงมันอิ่มมันก็ไปเข้าอันโฮมหม้องเคยผูกทุกมื้อ
จ้ะ
มันง่ายทาง
ง่ายง่ายทางนั้นหน้าแล้งนี่เฮาที่กว้าง
อาหารการกินเนาะ
จ้ะ
กว้างอยู่แต่ว่าหญ้ากินแล้วเบิดเลยเด้
อืม
บ่โป่ง
จ้ะ
ถ้าหน้าฝนเฮากินไปทั้งนี้อาทิตย์นี้อาทิตย์รุ่นมากินมาทั้งนี้ก็โป่งแล้ว
อืม
ควายเฮาก็บ่จ่อย
จ้ะ
หน้านี้ควายสิอยากจ่อยเด้เพราะว่ามันกินหม้องใดก็แห้งไปหม้องหั้นเนาะ
จ้ะมันฝนบ่ตกมันแล้ง
ฝนบ่ตกมันแล้ง
จ้ะ
มันบ่คือหน้าฝนหน้าฝนดี
อืม
บ่ขึ้นเลี้ยงสัตว์นี่สู้หน้าฝนบ่ได้หญ้าก็หาง่ายผู้มักเกี่ยวมักหยังก็ได้
จ้ะ พ่อเคยไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังมาให้ควายบ่
ตอนนั้นเกี่ยวอยู่แต่มันบ่หลายช่วงนี้มันหลายเกี่ยวบ่ไหว
จ้ะ ตอนนี้เขาก็เลี้ยงตาม
ธรรมชาติพื้นบ้านเรา
ธรรมชาติเลยเนาะ อืม
อัดแต่เฟียงไว้กินยามเที่ยงก็กินเฟียง
จ้ะ จ้ะ
เข้าโฮมแล้วก็กินเฟียง
ของพ่อนี่สิ
แล้วโรคภัยไข้เจ็บ
จ้ะ
ฤดูใดเป็นหลาย
หน้าฝน
หน้าฝนนี่โรคภัยไข้เจ็บหลายติพ่อ
แม่น
อืม
บ่เป็นอันหนึงก็เป็นอันหนึง
จ้ะอาทิเช่น
ปากเท้าเปีย
ปากเท้าเปื่อย
ไข้
เป็นไข้
เป็นไข้ปอดบวมเนี่ยหน้าฝน
อ๋อจ้ะ
มันสิเป็นส่วนมากคันใบหูเย็นแล้วโทรหมอมาหมอเพิ่นก็ว่า มันปอดบวมเพิ่นก็ฉีดยาให้มันก็หาย
จ้ะ จ้ะ
นี่ล่ะปัจจัยสำคัญต้องเบิ่งตัวนี้ให้ดีดีควายน่ะเลี้ยงควายเลี้ยงงัวคือกัน
จ้ะ บัดนี้ เริ่มต้นจากการเลี้ยงตัวเดียวเนี่ย ของพ่อเนี่ยปัจจุบันนี่ควายเนี่ยของพ่อนี่มีหลายตัว ที่หนูเบิ่งนี่เนาะหลายตัวคัก
หลาย อยู่บ้านเฮา เลาะบ้านเฮา
ตอนนี้มี18ตัวแล้วแม่นบ่
18ทั้งน้อยทั้งใหญ่
ทั้งน้อยทั้งใหญ่ นับ บ่รวมกันกับอันซุ้มที่ขายไปเนาะ
รวมหมด บ่ครับ
อืม ซุ้มที่ขายไปประมาณจักตัวพ่อ
ว่าบ่อนขายไปบ่อนเป็น10กว่าอยู่ติหือทั้งซื้อมาและเลี้ยงไว้ก็ขายไป
อืม อืม จ้ะ
ก็ขายลูกคอกไปแหน่ซุมตัวผู้ ขายควายผู้เฮาขายเฮาบ่แม่นสิขายไปเล่นเด้
จ้ะ
เฮาต้องมีพื้นฐานว่าเอ๊ะกูขายนี่กูจะไปซื้อควายแม่ได้จักตัวบ่นอ
อืม
ต้องอ่านก่อน
จ้ะ
บ่อนขายแล้วเอาไปใส่เล่น
เราต้อ งอ่านการตลาดก่อนเนาะ
แม่น
อืม
เฮาเบิ่งตลาดควายกูนี่สิซื้อได้ตัวส่ำนี้อยู่ไว้ขายตัวเนี่ยเฮาก็ต้องขายตัวผู้ไปตัวแม่ไว้
จ้ะ เราต้องไปศึกษาตลาดนัดบ่
แม่นไปด้วย
อ๋อต้องหมั่นไปแม่นบ่พ่อ
มันไปเบิ่งราคาของเขา แล้วก็มาเปรียบเทียบราคาเฮา
ถ้า จ้ะแต่ก่อนนี่คือสิบ่มีโลกโซเชียลในการดูเรื่องอันราคาควายเนาะ
บ่ บ่มี
ปัจจุบันนี้คือโลกโซเชียลหลายบ่ว่าสิเป็นเฟซบุ๊กบ่ว่าสิเป็นเพจบ่ว่าสิเป็นอัน
หลาย
YouTube จั่งซี้แหมบ่ว่าสิเป็นการไลฟ์
ทุกอย่าง เออ
เขาเจ้าก็ไลฟ์ขายจั่งซี้แหมเราก็มีโอกาสในการเลือกได้หลาย
แม่น เออ
เดี๋ยวนี้คือมันเป็นจั่งซี้เนาะแต่ก่อนนี่คือพ่อต้องไปนำตลาดนัด
ตลาดนัด
ไปเบิ่งราคาไปสืบราคาอ๋อจ้ะ
เป็นราคา เฮาไปเบิ่งว่าตัวผู้ของเฮาราคาส่ำนี้เฮาขายได้บ่คันขายได้เฮาสิซื้อควายแม่นางน้อยมาได้บ่แม่ลูกมาได้บ่
จ้ะ
ขายเอาไปใช้เหรียญเฮาต้องเปลี่ยนค่อยมันค่อยสิยังยืนยาว
จ้ะ จ้ะ
บ่แม่นขายเบิดแล้วแล้วไปได้เบิ่งคันซั้นมันบ่ได้แพร่ปานนี้
หลักการของพ่อเนี่ยก็คือว่าการเลี้ยงควายเริ่มแรกคือต้องเป็นตัวแม่เนาะ
แม่นตัวแม่
ถ้าตัวแม่มันได้ออกลูกผู้เราเลี้ยงให้มันใหญ่จักหน่อย
เฮา ใหญ่แล้วก็ไปซื้อขายแล้วซื้อตัวแม่
แล้วเราก็ไปขายแล้วไปซื้อตัวแม่มาไว้
เออ
อ๋อ ให้ว่า
หมุนออกมาให้เป็นโตมันได้ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ได้ลูกมา
จ้ะ จ้ะ
มันก็ต้องใหญ่ต้องแพร่เฮาได้หลายมาเรื่อยๆ
จ้ะ คือถ้าออกเป็นตัวผู้ก็ขายออกไปแล้วตัวแม่เข้ามา
เข้ามา
ปัจจุบันนี่ควายคอกของพ่อนี่มีแม่พันธุ์จักโตเดียวนะ
หาได้เป็นพันธุ์ได้แล้วออกลูกได้แล้วนะหา
ฮะ เป็นห้าตัวเนาะ จ้ะห้าตัวเนี่ยก็ถือว่าปีหนึ่งออกลูกห้าตัวเนี่ยก็โอเคเนาะพ่อเนาะ
ออกแล้วปีนี้ครบแล้ว1 2 3 4 5ครบแล้ว
จ้ะ <laughs> แล้วออกมาห้าตัวเนี่ยเป็นผู้หรือเป็นแม่จ้ะบัดนี้
<laughs> ครบแล้ว เป็นผู้สองแม่สาม
ผู้สองแม่สาม
เออ
ตอนนี้พ่อ เป็นควายสายใดเนี่ยสายบ้านๆหรือสายจั่งใด
สายพื้นบ้านเขา
ติไปทับใส่พ่อ
ไปซื้อพ่อพันธุ์มาทับพ่อพันธุ์มันให้ก็เลยเอาออก
อ๋อ
ยังบ่ทันมีวะเนี่ยยังว่าจะขาย3ตัวเนี่ยออกไปอยู่สิไปซื้อพ่อพันธุ์มาไว้
จ้ะ สิไปซื้อมาอีก
ซื้อพ่อพันธุ์ตัวเขามีงัวควายแม่หลายเขาไปทับบ่ไหวดอก
จ้ะ จ้ะ พ่อสิบ่เอาพ่อพันธุ์มาจากทางอื่นแต่หมายถึงว่า
บ่
อันของที่เพิ่นดังๆสิแหม
เฮาบ่ควายเฮาบ่งามบ่ถึงนะทับได้ก็บ่ดีทับธรรมดาเฮาไปซื้อตัวสีคล้ายๆแน่มา
อืม อืม อืม
ก็พออยู่ได้
จ้ะ อ๋อพ่อเลาสิเลี้ยงควายแบบบ้านๆ
บ้านเฮาบ่หือนำเขาเจ้าหือบ่ไหว
จ้ะ บ่เห่อ บ่เห่อไปนำเพิ่นบ่เอาเป็นสายพัฒนาไปนำเพิ่น
พัฒนาหลายเฮาก็ไปบ่ไหวคือเขาเจ้าเลี้ยงหัวหารเลี้ยงหำ
จ้ะ จ้ะ
แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
ปลูกหญ้านี่เฮาบ่ได้เฮ็ดปานนั้นเฮาเฮ็ดเพื่อความอยู่รอดในครอบครัวซื่อๆแต่ละบุคคลน่ะ
อืม จ้ะ ก็เลี้ยงแบบบ้านๆสบายๆเนาะเรียบง่าย
บ้านๆสบายบ่ได้หยังกับผู้ใด
จ้ะ คิดว่าสิไปซื้อพ่อพันธุ์นั้นราคาประมาณเท่าไหร่พ่อ
ก็สิบ่6-7 หมื่นบ่หรือควายผู้น้อยรุ่นเนี่ย
อืม
ซื้อมาแต่ก่อนก็รุ่นน้อยๆ
รุ่น 2-3 ปีนี่บ่
2 ปี
ประมาณ 2 ปีกว่า
โตก้อนโตขายไปได้ปีกว่า
จ้ะ
มันสนเจ้าของแล้วขายงามควายตัวงามอยู่ซื้อมาแต่
จ้ะ
ดงว่ะแต่ดงล้านไปซื้อเอากับลูกลูกพาไปซื้อ
จ้ะ จ้ะ อันนี้จะได้ไปไล่มันนำบ่เนี่ยพ่อ
ยายไรบักดอนขึ้นไหมก่อนนะยาย ยังว่าย้ายว่าอยากเอาบักดอนละไว้เดี๋ยวนะเพราะว่ามันคนละสายเลือดอยู่อยากได้ควายดอนว่าซั่นก็สิขายซุ้มนี่ออกมันสิเอาบักดอนนี่ไว้บุ
เดี๋ยว เฮาไปทางพุ่นบ่
เพราะบักดอนเฮานี่เพิ่นก็ซื้อมาคือกันก็ขาย
จ้ะ
อยู่ในคอกเลยไปซื้อมา บ่แม่นขายแล้วไปใส่ขายแล้วซื้อมาแทนได้หยังเก่า
จ้ะ
ให้มันได้หลายไว้
จ้ะ
บ่แม่นเฮาว่าขายแล้วใส่อันนั้นอันนี้ไปเรียนไปมันเบิดนะ
จ้ะ
เท่าที่จำเป็น
ให้ว่า จุดเริ่มต้นในการเลี้ยงควายคือมีตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ
ตัวเดียว ควายโครงการในหลวงล่ะของในหลวงล่ะ
บัดนี้ จ้ะ
ไปเอามาแพร่มาพัน
เริ่มต้นเลี้ยงตัวเดียวเนี่ยจักปีแล้วบัดเนี่ยต้องเลี้ยงมาเนี่ยเอา
ตัวเดียวนี่เลี้ยงมาแล้ว13 ปีนี่ล่ะ
13 ปีนี้
แมน
ได้ควายประมาณ30กว่าตัวแล้วเนาะ
30 กว่าแล้ว
ออกแม่แพร่ลูกนะ
ออกแม่แพร่ลูก เขาก็ขายซื้อไม่ตัวผู้ก็ซื้อตัวแม่
จ้ะ
ก็ขายงัวเลี้ยงกี้เลี้ยงกับงัวที่นั่น
จ้ะ ตะกี้เลี้ยงกับงัว
ขายงัว ขายงัว4 ตัวไปซื้อ ของเงิน พ่อยี่โอดมานั่นแม่นั่น
จ้ะ
ก็มีลูกมาก็มาแพร่ซอยกัน
จ้ะ วันนี้เป็นหยังคือขายงัวถิ่มมันน่ะพ่อ
มันเลี้ยงยาก <laughs> บ่สินบ่ถือกัน
<laughs> โอ้
สินบ่ถือกันกับงัวเลี้ยงบ่ดี มีแต่ป่วย
จ้ะ
คันเลี้ยงควายบัดคือบ่เป็นอย่างมีปีเนี่ยเลี้ยงควายมา10 กว่าปีมีปีเนี่ยควายป่วยว่า จนเงือด
โอ้ปีนี้ควายปล่อยหลายปี63แถวเขตเฮาเนี่ย
เลี้ยงควายมานี่12 13 ปี
จ้ะ
ควายบ่เคยป่วยว่ายังแท้กับไข่ขิงฮ้อนนิดๆน้อยๆก็ฉีดยาก็หาย
จ้ะ
ปีนี้เท่าเปี้ยปากเปี้ยบัด
โอ้มีหมองนั่งแล้วพะวัด เห็นเด้
เนี่ย
<laughs> มีหมองนั่งแล้วจ้ะเนี่ย
ดีอยู่
<laughs> โขดไม้อย่างดี
เอ้ย
เอ้ยพี่น้องไอ้มานั่งเลี้ยงควายนำกันเด้อบัดเนี่ย <laughs> มาถามเอาความรู้นำอีพ่อแล้วว่าเราเลี้ยงจังได๋ควายเราคือแพกระดอกกระเดี่ยแท้
ไปเอาใจเอา
สนอกว่า จ้ะ
เฮาอย่าไปว่าได้ตัวใดขายก่อนนะขายก่อนนะยังแต่แม่โคโลโคโลมันก็บ่แพ้ล่ะเนาะ
จ้ะ
คือหมู่เพิ่นเลี้ยงมากันหลายๆคนยัง บ่ยังเด้ล่ะ
จ้ะ
เอาเฮาที่โตเห็นอยู่ในเลี้ยงควายกลุ่มมานำกันควายในหลวงน่ะ
จ้ะ
มีผู้แพ้บ่
มีอยู่3คอก
คอกใด
ก็มีคอกไอ้เบิ่มกับคอก
ไอ้เบิ่มนี่บ่ควายคอกเขาเด้ไอ้เบิ่มเป็นควายเพิ่นเองเด้หลาย
จ้ะเพิ่นเอามาเลี้ยงใส่กันแม่นบ่ ควายพญาทีบได้อีกอ่ะ จ้ะ
หน่อยคนยังว่าจังพ่อเลี้ยงมานี่พ่อว่าโอ้เฮ็ดหยังกับเพิ่นอยากให้รวมให้รวยก็ไปเฮ็ดให้มันเบิดเนาะสนุก
จ้ะ จ้ะ
ผู้ใดเลี้ยงเขาก็ขายมกอกออกมาก็ขาย
จ้ะ พ่อ
โอ้พ่อนี่บ่จำเป็นบ่ขายเสียดายมัน
อัน
อยากให้มันแพร่
พ่อได้ซื้อควายแม่มาใส่จากตัว
ใส่
จ้ะ
ซื้อมาแม่นี่กับแม่ของตาโอดหัน ใส่
จ้ะ
กับแม่กินลูกกินนมอยู่หัน
พ่อซื้อในราคาประมาณเท่าใด
ช่วงเขาซื้อนั้นก็บ่แพงซื้อควายน้อยเนาะตัวนี้ซื้อ 24,000ตัวนั้นซื้อ20,000แม่นั่นซื้อกับลูกมา58,000
จ้ะ จ้ะ
นั่น มันก็มาได้ลูก7
50,000
โตแล้วนั่น
จ้ะ
ตัวผู้ก็ขายมาซื้อตัวแม่ใส่น้ำกันไปเรื่อยๆที่แล้วเนี่ย เขาก็สะสมไป
จ้ะ บัดนี้ การเลี้ยงควายมือใหม่ก็ต้องมีคอกมีใจฮักเนาะ
มีคอก
หนูว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมี แหล่งน้ำ
แหล่งน้ำ
จ้ะจัง
ปัจจัยสำคัญที่สุดก็แหล่งน้ำเลี้ยงควายมันบ่คืองัว
เนาะ จ้ะ จ้ะ
งัวมันกินแล้วก็แล้วมันบ่
จ้ะ
ควายเขากินแล้วก็ลงนอน
ต
น้ำหน่อยไปลงของเพิ่นก็บ่ได้
้องแช่ต้องอาบ จ้ะจังของพ่อนี่พ่อจัดการยังไงเนี่ย
สาเพิ่นนี่ เดี๋ยวนี้มันน้ำมันคันน้ำคลองนี่ก็ต้อง ปล่อยน้ำอยู่นาเนี่ยน้ำบาดาลนะลงให้นาให้มันกินมันนอน
จ้ะ โอ้ ต้องสูบน้ำบาดาลไปใส่สระเฮามันบ่
บ่ใส่เลยเนี่ยใส่น้ำให้นาไว้ให้มันลง
โอ้ใส่ให้น้าได้เตี่ย
ให้มันกินเนี่ยหั่นเมื่อรุ่นก็ไปเปิดใส่บ่ทันเอาลงสาสามมันหอยคัน เดี๋ยวโตนมันกินมันลงแล้วมันแลน
อ๋อ
เลยเอาไว้ในสระให้นาเลยอยู่นาใต้ยามเว้นที่ไปก็ไปปล่อยไว้มัน
โอ้น้าทงพุ่นน่ะโอ้
บัดนี้ยามเฮาบายออกมามันก็มากิน
โอ้เห็นแต่ละตัวมีขี้ตมแปดเนี่ยแสดงว่าเราไปนอนขี้ตมมาได้เนี่ยเห็นบ่
ให้นา
น้ำมันให้นะ
เพราะว่ามันลงคลองบ่ได้
จ้ะ
บักหอยคันหลายหลายแหลม ไว้ลงบ่ได้
จ้ะ
เตี้ยนี้
ไอ้เตี้ยไป
คันลงปั๊บก็แล่นไล่ น้ำก็บ่ทันเฮา
จ้ะ
มันคัน เรียกโตนซ่านมันก็เลยว่าโอ้ย เอาน้ำใส่ให้น้าไว้มันดูดมันกินมันนอนโตมนอนหยังก็เย็นไปมันร้อนจนดอก
จ้ะ
ก็สิสบายดีซั่นน่ะ
จ้ะ พ่อ เลี้ยงควายใหม่ๆเนี่ยพ่อคิดว่าหนึ่งเขาต้องอดทนบ่
อดตัว
เนาะ
เลี้ยงควายแล้วบ่แม่นคนขี้คร้านเด้คันเลี้ยงแบบพ่อน่ะ
จ้ะ
พอมันไม่ไปซุมื้อบ่มีเสาร์บ่มีอาทิตย์ บ่มีวันหยุด
จ้ะ
ต้องไปฝนตกก็ไปฝนลิ้นก็ไป หนาวก็ไปร้อนก็ไปเพราะย่านมันบ่อิ่มย่านเลียตนมัน
จ้ะ
ต้องไปต้องขยันเด้เลี้ยงควายบ่มันคนขี้คร้านเด้
จ้ะ
คือหมู่เพิ่นเลี้ยงละเกี่ยวหญ้าเงาเงาเงาเพิ่นก็เก่งเด้สุมเพิ่นแล่นเกี่ยวหญ้าเนาะ
จ้ะ
<laughs> เพิ่นก็บ่ได้นั่งคือกันแต่พอสู้บ่ไหวเกี่ยวหญ้ามันควายหลาย แล้วก็ปล่อยไปจังซี่ล่ะนะกินก็อิ่มซุมื้ออยู่หมู่เพิ่นก็จนเงือดเอ้า
จ้ะ
ควายเพิ่นนะปล่อยไว้หม้องใดอยู่หม้องหันปันลามว่าซั่นผู้ใดมาเห็นจุ่มเลี้ยงนำกัน
อันนี้ได้ผูกล่ามบ่เนี่ย
บ่ได้ลามนะครับปล่อยเลยนะ
จ้ะ
ปล่อยเลี้ยงมาแต่บ่ายพุ่นน่ะแต่บ่ายสองก็ปล่อย พวก
ยามมื้อเช้าพ่อปล่อยจักโมง
6 โมง
6 โมง
บ่ต้องสนใจเอาหยังมันเนาะ
จ้ะ ผูกจักโมงบัดเนี่ย
ผูก5 โมง
ผูก5 โมง แล้วก็ให้มันนอนเว้น
นอนเว้นเอาเฟียงอัดให้กิน
จ้ะ แล้วบ่ายปล่อยจักโมงบัดเนี่ย
บ่าย 2ปล่อย
บ่าย 2ปล่อยยามมื้อแลง6 โมงแลงเอาเข้าติ
ยาม ยามมื้อเช้าจั่งซี้พ่อก็ไปแต่เช้า
จ้ะ
ยายก็เป็นผู้ไปส่งเขานำหาส่งเขา
<laughs>
<laughs> ตื่นขึ้นบ่เอาหยังมันดอก ต้องเอาควายไว้ก่อน
อืม จ้ะ
ลุกขึ้นล้างหน้าล้างตาแปรงฟันก็ไป
อืม
เดี๋ยวตนมันว่ามันเฮาเลี้ยงมันเฮามีความผูกพันมันต้องอยู่กับมัน
จ้ะ
ผู้ใดสิมาหายามเช้าบ่ค่อยเห็นดอก
จ้ะ <chuckles>
ต้องนำหานำทุ่งนาเห็นหมู่ควายก็เห็นละ
อืม
เพราะว่าเหลือตนมันยามเช้ามันถอดหมอกโป่งขึ้นมาออมซ่อมแทมได้ถือหมอกเนาะเนี่ย
จ้ะ
กับยามแลงแต่เย็นๆก็เหลียวเห็นหญ้าเนี่ยยามเว้นติมันเหลียวบ่เห็นเด้
จ้ะ
<laughs> แห้ง
<chuckles>
จังว่าเหลือตนซากสัตว์
พ่อ พ่อจ้ะตั้งแต่เลี้ยงมา13 ปีเนี่ย มันให้ผลตอบแทนกับพ่อจั่งใดเนี่ยจ้ะ
คุณค่ามากมายครับหม้องเนี่ย
อืม
หนี้สินก็แล้ว
จ้ะ
เงินก็บ่อึดใช้ก็พอได้ใช้สืบมื้อ
จ้ะ
บ่ขาดบ่เขินคือแต่ก่อนบ่เลี้ยงเฮ็ดแต่ไร่อ้อยเราก็ทุนบ่มีไปเอานำเพิ่นก็5
จ้ะ
ปีหลุบทุนปีได้แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
บัดนี้พวกเราหันมาหาเลี้ยงควายนี่ ธ.ก.ส.ก็หลุยหนี้หมู่บ้านก็หลุย
อืม
เอาอยากเฮ็ดเรือนก็ได้เฮ็ด
จ้ะ
ลูกอยากสร้างบ้านก็ได้ขายไปซอยเขาเขาบ่พอ
จ้ะ
เอาก็คืออยู่ได้ซั่นเด็กเลยบ่ปล่อยเหลือตนว่ามาเจ้าของอยู่ร่ำรวยย้อนมันก็บ่ร่ำรวยดอก
อืม
ถึงว่าพออยู่พอกิน
ให้ว่าควายเลี้ยงเรา
ควายเลี้ยงเขา
แต่กี้เราเลี้ยงควายเราทนลำบาก
แต่มันหน่อยเขาเลี้ยงควายก่อน
จ้ะ
บัดเดี๋ยวนี้อยู่นี่มีแต่ควายเลี้ยงเขา
อืมเพราะว่ามันหลายขึ้นแล้วประชากรควายหลายขึ้นแล้ว
นี่มีแต่ผลกำไรแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
เขาขายเป็นทุนเป็นหยังได้หลายแสนแล้ว
อืม
บัดนี้ขายอยู่นี่ขายตัวใดเขาก็บ่ได้ใช้หนี้ใช้สินเขาก็ไปซื้อตัวใหม่มาไว้ก็ได้
จ้ะ จ้ะ
จังว่าขาย3ตัวก็อยากได้อีกลูกว่าซื้อมาไว้รถพ่อคันขายแล้วอย่าไปมันเบิดว่าซั่นขายได้ส่ำใดก็เอาได้ตัวแม่ว่าซั่น
จ้ะ จ้ะจั่งของพ่อนี่คือบ่เห่อควายดังๆนำเพิ่นเนาะ
บ่ไหว
จ้ะ <chuckles>
<laughs> พวกเขามันเลี้ยงส่วนหลายคอกเขาแรงเขาบ่ดี
จ้ะ จ้ะ
เขาต้องเลี้ยงพื้นฐานแบบควายโบราณเขานี่แหละอยู่ได้แล้ว
อืมจ้ะเลี้ยงแบบ พออยู่แบบคนอย่างพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียง
อืมจ้ะ
อยู่พอเพียงน่ะอยู่แบบที่ว่าบ่ได้ยืมเพิ่นใช้
จ้ะ
ขาดเขินมาก็ปล่อยออกไปก็ใช้ได้คันลูกขาดว่าอยากเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานก็ขาย2ตัว3ตัวก็ได้เฮ็ดซอยเขา
จ้ะ อืม ให้ว่าเลี้ยงควายแบบบ้านๆคือแบบพื้นบ้านเราแบบโบราณเราก็สามารถ
เลี้ยงควายพื้นบ้านแบบบ้านๆเฮาแบบโบราณ
เฮ็ดให้ครอบครัวเรา
อยู่รอด
อยู่รอดมีอันจะกินได้
มีอันจะกินได้บ่ถึงว่าเหือนำเจ้าราคา 300,000 400,000เพราะว่าเฮาบ่ไหว
จ้ะ จ้ะบ่ได้ ก็เราก็บ่ได้มีหนี้มีสินอีก
บ่มีซุมื้อ
หนี้สินที่เรามีก็ปิดไปแล้วจบไปแล้ว
ปิดไปเบิดซุอย่าง
ตอนนี้คือสบายแม่นบ่พ่อ
สบาย
อืม
อยู่กินแบบสบายสบาย
จ้ะ
นอนก็นอนหลับดี
จ้ะแต่กี้มีหนี้เนี่ยโอ๊ยคิดยากเดะเนาะ
โอ้ย ตี 2ลุกขึ้นมา กูสิได้เด้ใช้หนี้เพราะว่า
<chuckles>
ซุมื้อกันว่าโอ้กูใช้หนี้ธ.ก.ส.กันนะขายควายออกตัวก็ไปใช้
จ้ะ
สองเที่ยสามเที่ยเงิน 3-4 แสนก็ลุยแล้วก็แล้ว
ก็เบิดแล้วเนาะ
เงินล้านหมู่บ้านก็บ่เอา
จ้ะ
บัดเนี่ย ปิดว่าเจ้าของก็เฒ่าแล้วล่ะเฮาอยู่จั่งซี้
จ้ะ บัดนี้ก็สิมีแต่เลี้ยงไว้ให้ลูกให้หลานเท่านั้นแม่นบ่
เลี้ยงไว้ให้ลูกให้หลานผู้ใดอยากได้ก็ให้ไป
จ้ะ
บัดนี้ขายได้ขี่มัน3 ถุง 100ก็ได้พอได้ใช้อยู่
โอ้ ขี้ก็ขายได้พร้อม
ขายเท่าละ100ถุงเท่าละ50ถุง
โอ้ได้ละถาม
เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็มาให้50ถุงว่าให้ยัดให้แนวถุงหัวหารซำเด้
จ้ะ 50ถุงจักบาทพอ
3ถุง 100
ประมาณ 3ถุง100ก็สิได้หลายพันอยู่
บัดนี้เขาบ่อนถุงยูเรียถุงหยังเด้เขาขายถุงหัวหารเด้
จ้ะ หัวอาหารหมูนี่มันถุงน้อยๆเองเด้
ถั่วนี่น้องนี่
3ถุง100น่ะ
เพิ่นก็มานี่เด้เพิ่นก็ส่งมาไว้อีกแล้วนะมื้อไหนเพิ่นสิมาเอามื้อใดก็ได้ก็เอาท่านเพิ่นว่าขี้ควายมันดีกว่าขี้งัวอีก
โอ้ จ้ะ จ้ะ
ใส่ของงามโดนท่าน
คือขี้ควายมันจะมีสารอาหารหลายกว่าขี้งัว
เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะซุมเพิ่นใส่
ประมาณ 3เท่า จ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากได้ขี้งัว
จ้ะ
พันลงพงนี่ปีละ200ถุง300ถุงปีนี้บ่อนไป200กว่าถุงแล้วหรือนี่มาอีกแล้ว50ถุงมื้อเช้าเนี่ย โอ้ยให้เอาลงนาแน่ซั่นดอก
เพราะว่า งัวกับควายเนี่ยมันสิไปย่อยอาหารย่อยมันบ่คือกันน่ะนะระบบการย่อยของมันน่ะ
จังว่ามันเป็นจังไดบ่แต่ว่าเพิ่นว่าใส่แล้วก็บ่ได้ผลดีคืออันขี้ควายท่าน
จ้ะ จ้ะ
พวกเขาก็ได้เอาลงไร่ลงนาก็เฮ็ดปุ๋ยก็ดี
แม่น
ก็มีคุณภาพกว่ากันอีกใช้ได้อยู่ตัวล่ะ
จ้ะ
นี่ล่ะผู้ใดเลี้ยงได้เพิ่นก็ดีผู้เลี้ยงบ่ได้เพิ่นคือเลี้ยงแล้วเนี่ยเศษแต่แม่ก็ล้อแค่แลมันก็บ่รวยจักเที่ยดอก
จ้ะ
พอเพิ่นขายเพิ่นบ่คิดว่าตอนนี้ให้กูเลี้ยงควายก่อน อีกก็4-5 ปีควายสิเลี้ยงกูได้เพิ่นบ่คิดนะเพิ่นว่าใหญ่ขึ้นมาพอขายตัวบ่มีเงินใช้นี่ล่ะปัญหามัน
จ้ะ จ้ะ
แม่นบ่
แม่น
จงไว้หยัง เลี้ยงไว้ขายแม่นอยู่ก็ต้องเลี้ยงไว้ขายล่ะแต่ว่าเราต้องให้มันพร้อมก่อน
จ้ะ
คือว่าเราขายไปตัวนึงมันให้ยัง3 4จังซี้ มันก็ออกมาหลายอีกคือเก่าแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
ปีรุ่นเราขายไปใช้หนี้ไปขายไปใช้หนี้ไป มันก็ลุยเอาเอง
จ้ะ
โดยที่บ่ลำบาก แต่ว่าหมู่เพิ่นก็ว่าเราโบราณเราก็ยอมไว้แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
โบราณคือเราอยู่ได้เราบ่ใกล้สารพิษ โอ้ยโบราณอยู่คือเจ้าเลี้ยงบ่ได้ดอกเขาเจ้าก็ว่าหลายอยู่บ้านน่ะ
จ้ะ <chuckles>
โอ้ยแนวใจมักใจผูกพันเนาะซั่นเนาะ คันเฮาใจผูกพันใจมักฮักสัตว์ค่อยเลี้ยงได้เดะ
จ้ะ
เนาะเลี้ยงแล้วก็ตีให้มันก็ไปเบิ่งเพื่อเดือขวยอยู่นี่เบิ่งมันบ่เป็นหยังนี่น่ะ เบิ่งสิแล้วอยู่จั่งซี้มันก็ฮู้จั่งซี้กินจั่งซี้แหละน่ะ
เฮามาก็บ่ใครตื่นเด้
บ่ เฮาบ่ให้เด้
บ่อั่น
ครับ
บ่ให้เราบ่สาตาใส่เราเซย
อันของหมู่เพิ่นลางโตเห็นเฮานี่แล่นหูหลูมันย้านตีมัน
พูนข้ามไปสามทงพุ่นน่ะ
จ้ะ <chuckles>
นี่ดีอยู่ยังว่า
ย้านหลาย
จ้ะ
ดีอยู่นะ
สบายสบาย
ยายเนี่ยเราเลี้ยงได้มื้อใดเฮ็ดเวียกอะ
จ้ะ
ควาย18ตัวเราก็เลี้ยงให้มื้อวานก็เสียหญ้ามัน
จ้ะ
มื้อก่อนก็เสียหญ้ามันเสียหญ้ามันอยู่3มื้อค่อยแล้ววันนี้ก็ได้เลี้ยงแล้วให้เราเลี้ยงให้องนึง
อืม จ้ะ
ก็เลี้ยงได้เพื่อว่ามันฮู้ควายมันฮู้มันบ่ห่าวบ่แล่น มันคือว่าเฮาบ่ให้บ่หยังปล่อยกินไปมันก็กินไปของมันเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
จ้ะ จั งพ่อนี่เลี้ยงควายแล้วพ่อเฮ็ดนาพร้อมเนาะ
เฮ็ดนา
เฮ็ดนาแล้วก็ปลูกมันเฮ็ดไร่พร้อมอืม
ปลูกมัน ก็พอได้อยู่เดะล่ะไปได้อยู่
จ้ะ มีสวนยางบ่พ่อ
บ่แต่ว่าผู้เพิ่นว่ามันเสียเวลามันบ่แม่นดอกคนบ่มักซื่อๆนาก็ได้เฮ็ดเท่อหมู่อยู่ก็ได้ข้าวคือหมู่มันก็ปลูกได้คือหมู่อยู่ได้ขายคือหมู่
อืม จ้ะ แม่น จ้ะ คือการเลี้ยงควายเนี่ยเพิ่นมองว่ามันลำบาก
<coughs> ลำบากบ่มีเวลาพักผ่อน
จ้ะ จ้ะ
แม่นอยู่เนี่ย
ตากแดดลำบากตากแดด
บ่มีวันอาทิตย์วันเสาร์
สินะ จ้ะ
บ่มีวันหยุด
คือควายมัน
ไปไสก็บ่ได้
ไปไสก็บ่ได้ท่านเพิ่นว่า
แม่น ควายมันต้องกินต้องอยู่เออมันต้องกินต้องอยู่ต้องนอนน้ำซี้เนาะ
ไปเล่นไปเที่ยวหมู่ก็บ่ได้ ก็แม่นความเพิ่นอยู่ตื่นขึ้นมาเนี่ยแลงเสียเฮาหังนอนคิดได้ยามมื้อแลง
จ้ะ
เอ๊ะมื้อเช้า ตื่นขึ้นมาคุยพานไปกินทางใดก่อนน้อ
เฮาต้องมองก่อนเลยเนาะ
ลงไป มองยามแลงกินแลงแล้ว
อันนี้ถือว่าเป็นธุรกิจเด้อเนี่ยพ่อตื่นเช้ามาเราต้องมองว่ากูสิพาไปกินไส
น้ำแลงกินข้าวแลงนอน
เออคือจั่งนักธุรกิจเด้ <laughs>
นอนเอ๊ะมื้ออื่นเช้าตื่นขึ้นคุยพาไปด้านใดเนาะก่อน
จ้ะ
ด้านบ่ายไปรอบด้านใดเนาะก่อนนั่นเด้
<laughs>
ต้องคิด